เก่งลายพรางน้ำตาซึม เครียดอาจเข้าคุกอีก เป็ก สัณณ์ชัยกอดลั่นเดี๋ยวพี่ช่วยเอง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังเป็ก สัณณ์ชัยเปิดใจเก่งลายพราง เผยคลิปจุดจบของสายโหด เจอโจทย์ตลอดชีวิตในรายการคนละเป็ก รายการส่งท้ายไม่รู้น้องจะต้อนรับกลับเข้าเรือนจำอีกครั้งหรือไม่ กับคดีที่ยังไม่จบ โดยตอนหนึ่งขณะที่พูดคุยกับน้องรัก เป็กถามว่าจริงๆ เก่งยังมีคดีที่ยังไม่จบ แล้วเราคิดว่าเราอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในนั้นอีกรอบ เป็นครั้งสุดท้าย เตรียมการยังไงคิดอะไรบ้าง เก่งตอบว่าตอนนี้วางแผนไว้หมดแล้ว เตรียมทำธุรกิจ พยายามหาคนมาแทนเวลาไลฟ์สด จะพยายามบอกทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจ ว่าเรามีสินค้าอะไร เข้ามาสนับสนุนมาซื้อ ถามว่าเครียดไหมก็มีเครียดบ้าง เป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะเข้าไปติดคุก แล้วเห็นเป็นเรื่องสนุก สิ่งที่ต้องทำคือพ่อแม่จะอยู่ยังไง ลูกใครจะส่งเสียต่อ ต้องวางแผนทุกอย่าง ตอนนี้มีระยะเวลาเหลืออีกประมาณ 5 เดือน เราจะต้องทำยังไงกับชีวิตต่อไป เป๊กกล่าวด้วยว่า อาจไม่ชัดว่าจะเป็นอย่างนั้น อาจจะโดนหรือไม่โดนก็ได้ นานเท่าไหร่ไม่รู้ เก่งวางแผนทำธุรกิจ ระหว่างที่เก่งไม่อยู่จะได้ดูแลครอบครัว เดี๋ยวพี่ต้องช่วยสนับสนุน เพราะแนวเดียวกันเรื่องอาหาร เก่ง เรื่องธุรกิจตอนนี้ไปโรดโชว์ขายปลาหมึกทั่วประเทศ เพราะเราไปเองได้ คนอยากมาถ่ายรูปกับเก่งลายพราง อยากมาเจอ ทางนี้เป๊กยังบอกอีกว่ารายการคนละเป๊กอาจจะเป็นรายการส่งท้ายให้เก่งกลับบ้านเก่าที่เขาเคยอยู่ เวลาแป๊บเดียว เพราะกรรมที่เก่งเคยสร้างไว้เหลืออีกนิดเดียว เก่งทำผิดก็ต้องน้อมรับผิด